มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น จัดพิธีเซ็นสัญญาจ้างลูกจ้างชั่วคราวประจำปี 2558
เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2557 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น จัดพิธีเซ็นสัญญาจ้างลูกจ้างชั่วคราวประจำปี 2558 ได้รับความเมตตาจากพระครูปริยัติธรรมวงศ์ ผู้ช่วยอธิการบดี ฝ่ายบริหารเป็นประธาน พร้อมกล่าวให้โอวาท โดยมีดร.วิทยาทองดี รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตขอนแก่น ถวายรายงาน จากนั้นนายกีระ สอนเสนา ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ได้กล่าวให้กำลังใจและแนวทางในการปฏิบัติงาน นายพลเผ่า เพ็งวิภาส ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต และดร.วิทยาทองดี รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตขอนแก่น ให้แนวทางและให้กำลังใจลูกจ้าง ทั้งสายวิชาการและสายปฏิบัติการ ให้ตระหนักในการทำงานและร่วมมือร่วมใจพัฒนาองค์กรให้ไปสู่เป้าหมาย งานนี้นายศักดินันท์ ศรีหาบง รักษาการผู้อำนวยการส่วนงานบริหาร พระชัยพัฒน์ ธีรจิตโต รักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ขอนแก่น นายสุนทรสายคำ หัวหน้าฝ่ายห้องสมุดเทคโนโลยีสารสนเทศ เจ้าหน้าที่สายวิชาการและสายปฏิบัติการ จากห้องเรียนร้อยเอ็ด และหน่วยวิทยาบริการมหาสารคามร่วมพิธี ณ ห้องประชุมเสริมศักดิ์ระเบียบราชพงษ์พาณิชย์อาคาร 100 ปี สมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอัสสภมหาเถระ อภิวัฒน์สารบัญถ่ายภาพ สุริยาพันเดช รายงาน
ดิฉันนางสาวแพทอง ปัจจโก รายงานจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น